สนับสนุนโดยซีมาครีม
เดี๋ยวหมอตรวจนะครับหายใจเข้าลึกๆครับ
ครับผม
หายใจออก เข้าครับ กั้นไว้ก่อนนะกั้นไว้ก่อน อ๋อ เดี๋ยวลองขยับคิ้วดูนะครับซ้ายขวาซ้าย ซ้าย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 ขวา ลองขยับปากดูซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายลองขยับแบบพร้อมๆกันได้ไหมครับ
อ๋อ
เดี๋ยวหมอจะลองดูให้ลองขยับพร้อมๆกันนะครับ
ครับครับผม
ครับทั้งตาแล้วก็ปากไปด้วยเลย
ครับ
ครับพร้อมนะครับ ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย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 ขวา ผมหมอว่าคุณมีอาการแปลกๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
แปลกๆแล้วครับ
ใช่หมอคงต้องฉีดยาสลบนะครับ
เดี๋ยวครับขอเวลาสักครู่นะครับ
ครับ
โอ้ย ปึ๊บ
โอ้เดี๋ยวครับยังไม่ต้องจ่ายเงินตอนนี้หรอกครับไว้รอคุณตื่นขึ้นมาจากฉีดยาสลบก่อนก็ได้ครับ
อ๋อไม่ได้จ่ายครับผมจะนับครับว่าตื่นมาแล้วตังค์มันไม่ครบนะครับ คือโรงพยาบาลที่แล้วหายไปตั้ง 9,000 นะครับ ครับผม ครับผมคุณหมอครับ
เดี๋ยวนอนกลับด้านดีกว่า
ครับ อ๋อ
นอนปกติดีกว่าครับ
ฉีดแขนแล้วครับอ๋อได้ครับ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดย กาแฟพลอยสายคอลลาเจน Lotus Impression
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
พี่แจ็ค ทำงี้ได้ยังไงอะฮะ
ทำไมอะจ๊ะ
มาจี้จ้าอะไรฉันเนี่ยฮะ
ก็แค่หยอกเล่นน่ะฮะนิดหน่อยเป็นอะไรล่ะ
เอ้ย
โดนเนื้อโดนตัวไม่ได้เลยหรือไงเดี๋ยวนี้ฮะ
ทำไมอะพี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเสียมาเห็นเข้าอะ
เธออย่าลืมสิก่อนที่เธอจะมาเป็นเมียเสียเนี่ยนะเธอเป็นเมียฉันมาก่อนฮะ
อ๋อคือเมื่อก่อนเนี่ยฉันเป็นเมียพี่ใช่ไหม
ก็ถูกต้องไง
อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นแล้วนะ เข้าใจไหมตอนนี้ฉันเป็นเมียเสียไม่ได้เป็นเมียพี่แล้วนะ
ใช่ เดี๋ยว จริงจังไปเปล่าเนี่ยฮะเล่นละครเล่นละครเคยเล่นละครเวทีเปล่า ฮะ
อ้าว
แม่นี่อย่าลืมนะอย่าลืมนะทุกวันนี้ เธอยังเป็นเมียฉันอยู่แต่ ตอนเนี้ยฉันน่ะส่งเธอให้มาเป็นเมียเสียเพราะว่าต้องการให้เธอมาปอกลอกเสียเขา
ไม่ใช่มะม่วงนะ
เธอ นี่ไง เล่นอย่างนี้ไงพี่ถึงทิ้งเธอไม่ได้ ไอ้เสียนะมันไม่รู้เรื่องหรอกวันๆทำแต่งานโรงงานมันเยอะมันก็ไปดูนู่นดูนี่ไม่มีเวลามาดูเธอหรอกไอ้เสียหน้าโง่แบบนั้นนะมันไม่รู้หรอก
ทำไมพี่คิดว่าไอ้เสียหน้าโง่มันพี่คิดว่ามันโง่แล้วมันจะจับไม่ได้เหรอ
ก็มันโง่อย่างนั้นน่ะ
เอาโถเมื่อก่อนนะแกก็โง่แกยังจับฉันได้เลย
ว่าใครโง่ ว่าใครโง่ไอ้แจ็ค
อ๋อก็ว่าแกไงเสีย
แล้วไป
เย้ เสียเฮ้ยเสียครับ
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับเสียครับ
อ๋อเปล่าค่ะเสียงคือนั่งคุยกันเรื่องการเมืองอะค่ะมันก็เลยเสียงดังไปนิดนึง
ครับก็เลยบอกว่าคนเราเดี๋ยวนี้มันก็โง่แต่ว่าเสียเนี่ยความโง่ไม่เคยมีในสมองเสียเป็นคนฉลาดที่สุดครับ
โอ้โห
ไม่งั้นเสียจะบริหารกิจการเสียตั้งเยอะแยะเหรอมีทั้งโรงงานตอนนี้ขยายสาขาลูกชิ้นไปแล้ว
แม่กันล่อน
อะไรก็ไม่รู้คุยอะไรก็ไม่รู้มาคุยเรื่องที่มันได้สาระและเป็นประโยชน์ดีกว่า
อะไรจ๊ะที่รัก ได้จ้า
เสียคะคือว่าวันนี้ รันอยากจะขอเสียสัก100,000อะค่ะ
เสียอย่าเยอะ อย่าเยอะครับเสีย นิดๆหน่อยๆพอฮะเสีย
เขาให้เราเล่นนิดๆหน่อยๆเอานิดๆหน่อยๆก็ได้
แม่ ทำตัวเล่นกันอย่างก็เป็นผัวเมียกันงั้นแหละ
คือ
ละครนะ
ก็ละครเนี่ยครับเสีย
อะไรขออะไร
รันอยากจะขอเสียสัก100,000ค่ะเพราะว่าวันนี้รันอยากจะไปช้อปปิ้งอะค่ะเสียนะคะ 100,000
เมื่อวานก็แสนวันนี้ก็แสนนี่ใช้ให้มัน
โอ้ ยเสียบ่นอีกแล้วอะก็มันต้องเป็นแสนสิคะเพราะของในห้างมันแพงอะเสีย
ห้างที่ไหน
บางลำพู
โอ้ยบางลำพู บางลำพู 3,000 นี่ก็เต็มรถกระบะแล้ว
เหรอ
แหม อ้าวใช้เบาๆหน่อยยิ่งตอนนี้เสียไม่สบายใจอยู่ด้วย
เอ้าเสียไม่สบายใจ
เป็นไรฮะตำรวจกวนโรงงานเหรอครับเสีย
ใช่เฮ้ย
เอาแล้วเป็นไรอะคะ
ไปดูหมอมา
โรงพยาบาลไหน
โรงพยาบาลบ้า หมอดู นี่ต้นมะขาม
ต้นไหนอะคะ
ต้นที่สี่สนามหลวง เจ็บใจเหมือนกันไอ้หมอ
เขาบอกว่าโรงงานจะเจ๊งเหรอ
ไม่ใช่เขาดูว่าเมียเสียกำลังจะคบชู้ แล้วหมอยังดูอีกว่าไอ้คนที่เป็นชู้น่ะคือคนใกล้ตัวเสีย
แล้วยังไงอีกอะคะ
ไม่มีพิรุธเลย แล้วยังบอกว่ามันจะปอกลอกเสียจนหมดตัว
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ เฮ้ย
แต่รันว่า ไอ้หมอดูที่เสียไปดูเนี่ยรันว่ามันไม่แม่นนะคะ
รู้ได้ยังไง
โอ้แต่ ไอหมอไม่แม่นหรอกตรงนี้แม่นเลยแม่นมาก
ฉันอยากจะบอกเธอสองคนว่า
ฮะไม่นะเสียผมกับ
ไอ้หมอดูนั่นมันดูไม่แม่นจริงๆอ่ะ ดูไม่แม่นเลย
ผมนี่เป็นคนสนิทของเสียทำงานกับเสียอยู่กับเสียมาตั้งไม่ได้จับมืออธิบายให้ฟัง ผมนี่อยู่กับเสียมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เมียคนนี้ผมก็เป็นคนหาให้เพราะฉะนั้นผมจะคิดทำอย่างนั้นได้ไงเสีย
ใช่ ใช่ รับรองได้เพราะฉันไว้ใจรับได้กันมากี่ครั้ง
3 ครั้ง ได้คุยกับเขา3 ครั้งเลยพามาหาเสียไง ครับ
แล้วไปเพราะยังไงฉันก็ไม่เชื่อ
เสียครับเสียครับโอ้ยเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับเสียตายแล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับเสีย
ตายแล้วก็เผาในวัดไหนจะได้ไปฝังกัน
ไม่ใช่ หมายถึงว่าตอนนี้นะมันมีคนบังอาจที่จะมาท้าอำนาจของเสีย
แล้วทำไมไม่จัดการมันเล่า
โอ้เสียมันยุให้พวกเก็บขยะนะแข็งข้อกับพวกเราใช่ไงดีอะเสีย
อุตส่าห์ทำมาหากินกับพวกเก็บขยะแล้วยังมีมารมารังควานอีก
เอาไงดีครับเสีย
จะเอายังไงก็จัดการมันไปสิ
แล้วเสียจะส่งใครไปจัดการล่ะครับ
ไอ้แจ็ค
ไม่ผมไม่เคยครับ
อะไรเนี่ย
เสียเรียกผมทำไมครับ
เอ็งไปจัดการมัน
มันอยู่ที่ไหนวะ
ที่กองขยะ
โถเจอที่ดีๆหน่อยก็ไม่ได้
ที่กองขยะ
อยู่ที่กองขยะ
ใช่
เจอกูแน่
ใครกันวะที่กล้าท้าทายข้า
ข้าเอง
อ้าวเอ็งตาย
เดี๋ยว ที่เขาบอกว่าข้าเองหมายความว่าข้าเอง นี่แหละจะบอกว่าคนที่ท้าทายเจ้าคือวีรบุรุษกองขยะ
เดี๋ยว มันหมดเวลาของเสียแล้วที่เสียจะขูดรีดพี่น้องชาวขยะของข้า หมดเวลาของเสียตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เองใช่ไหมที่เขาว่าเก่งมากนัก อยากจะรู้ว่าจะสู้กับฝีมือที่ดีที่สุดของข้าได้หรือไม่
งั้นเสียก็จัดมาทีละคน
ได้ครับ
เอาจริงเว้ย
ยังแกมันต้องเจอฉันเนี่ยฉันอยากจะให้แกรู้จักฉายาของฉันเอาไว้ก่อนที่แกจะตาย
ฮะฉายาของเจ้าคืนนี้เหรอ
ไม่ใช่ ฉันคือ
อะไร
แจ็ค หวังจิ้มจึกจึก ฉันจะเน้นไปที่พุงของแกแกจะต้องดิ้นพลาดเหมือนปลาดุกโดนทุบหัว
ใช่
ดู
เดี๋ยวเราจะมาดวลกันแบบมีดสั้นดีกว่า
เดี๋ยว ถอดเพื่ออะไรถอดเพื่อให้กูถอดใช่ไหม
ใช่
ถอดเลยถอดเลยถอดเลยแต่มันจำเป็นก็ต้องถอดกันละ ไม่น่าเชื่อนี่เกลื่อนใช่ไหมพี่
เนี่ยเอาดูเดี๋ยวไอ้เต้
อย่าเอาไอ้พวกตลกจับชายมาเล่นกับเรา
ไอ้เต้ ถอด
เ
เร็ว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 เสื้อกล้ามด้วยเสื้อกล้ามด้วย
โอ้
เดี๋ยว
ไอ้ส่วนหาสกอตเทปมาติดองไว้เร็ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ยังอยู่แล้วยังอยู่อีกคนหนึ่ง
ไอ้เฮ้ย
ของมันมีก็ต้องถอดนะ
นี่ทำไมไม่เอาไว้ใส่น้ำเอามาทำไม
อะไร
อะไรอะตุ่ม
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยสบู่เบเน็ต C&E
เฮ้ย ตีลองตุยท้องดูดิเป็นไงบ้าง นะลองดูดินิดนึง
โอ้โห
ไม่เป็นไรเลยเว้ย
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเหรอ ไม่ได้ยินเสียงอะไรใช่ไหมเมื่อกี้นี้
เสียงอะไร
สบายใจได้เขาตัวแตกกันสิ
นะ
ขอเสียเต็มเต็ม เสียอย่ายั้งมือขอแรงกว่านี้แรงกว่านี้ได้ไหมเสีย
โอ้จับมือ
มือจะหักกันสินะ
มาเลยใครก็ได้
โอ้ย
อีก5 ทีอีก5 ทีเหรอ
อย่าถี่มากห่างกันนิดนึงอ่ะได้แล้วพร้อม
ตับ
เป็นยังไงขอแรงกว่านี้
เบาไปอ่ะ
อะไรนี่อะไร
เสียเวลา
ไอ้ด้วยพอ ไม่ฆ่าพ่อ
เอาละพร้อมไหม
อย่างมันต้องใช้มีด
อย่างนี้มันต้องดวลกันแบบมีดสั้น
ได้
เอาไป
เฮ้ย เอาไอ้นี่ออกก่อนแล้วเอาเสื้อมาใส่ได้ไหม
ใส่ไว้คุมไว้
ดวลกันมีดสั้น
แบบมีดสั้น
ได้เลย
เอาให้เขาไป
ไม่มีปัญหา
แกมีแล้วฉันก็ต้องมีด้วย
ใช่อ่ะพี่แจ๊คเอาไป
โอ้โห นี่ไอ้ตีมึงส่งอะไรเนี่ย
เอาก็ส่งมีดให้ไง
บ้านมึงก็ส่งมีดกันอย่างนี้เหรอ
โถน้องส่งให้พี่แจ๊คพี่แจ๊คก็ต้องรับสิครับ
มึงส่งไม่ถูก
ไม่ถูกยังไงเนี่ยดังจึ๊กเนี่ย
ส่งไม่ถูกวิธีส่งให้กับมือกูเซ่
เอาออกได้
เอาออก ทำอะไรเนี่ยไอ้เต๋
เอามีดออกไง
คนบ้านมึงเอามีดออกงี้เหรอ
เอาจะเอาออกทางไหน
ดึงออกไป
ดึงออกได้ยังไงเราต้องเอาออกทางนู้นเผื่อคนหลังเขาเข้ามาใหม่เขาจะได้เข้าตามได้เลย เอาออกอย่างนี้นี่ไม่เป็นไรทางนี้นะต้องเอาออกข้างหลัง ได้ได้
มา
ออกมาแล้ว
ในที่สุด
ขนาดนี้เลย
มีดก็ออกมาแล้ว
ดูทางนี้ นี้มันต้องเจอมีดสั้นของข้า เดี๋ยวมันจะได้รู้ว่ามีดสั้นของข้าเนี่ยพิษมันร้ายแรงขนาดไหน
เฮ้ยมันโยนมีดแล้ว
แกไม่มีอาวุธแต่ฉันมีอาวุธเพราะฉะนั้นเราต้องมัดต่อมัดมือต่อมือมัดเท้าเข่าศอกแบบลูกผู้ชายตกลงไหม
ได้เลย
เตรียมรับมือให้ดีแล้วกัน
มือหักมือ ไม่หักมือเหรอ
อะไรพี่แจ๊คอะไร
อะไร
โอ้โหลง
ฮะนี่
กระดูกดังกรวบ
ด้านหลังมีคนจีนอาศัยอยู่เปล่า
รู้ได้ไง
เสียงดังแป๊ะ
มีคนจีนเหรอโอ้เล่นหนักเลยใช่ไหมจัดหนักระวังตัวเฮ้ย
ดูมาพี่แจ๊ค
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเตะขามากูเหยียบขาปั๊บขึ้นกระโดดแบบเตะข้างบนเลย
โอ้
จังหวะขามาปั๊บเหยียบปั๊บเตะปั๊บนี่
เอาลองใหม่
ดูอีกทีนะ
เฮ้ย
เอาใหม่ดิเอาดีๆดิ
เฮ้ย
ตายแล้ว มันตายแล้ว
สโลเลย
รอทันไหม
ทันปะเมื่อกี้ทันปะจับภาพทันปะ
ไม่ต้องห่วงอย่าว่าแต่สโล
ทันเหรอ ขออีกทีจับภาพไม่ทัน เฮ้ยสวยมากเลยเมื่อกี้ไม่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเล่นบ้านมึงไป
เสียฝีมือมันร้ายกาจมาก
เฮ้ย
สู้ไปไม่ได้ไหวแล้วจวนเอาดาบยาวมา
มีดาบยาว
เอาดาบมา เอาดาบมา
จะบ้าแล้วส่งดาบเขาส่งทางด้าม เอ้า
โอ้ยเสีย ขอบใจมากเสีย
โอ้ย
อะไรเสีย อะไรเสีย เสียไปเลยตัวพี่เถอะ
เออน่าเล่นเหมือนกันเลยนะ
ฉันมีดาบแล้ว แกตายแน่วีรบุรุษกองขยะ
มันมีดาบแล้วส่งดาบมา
อย่าไปกลัวมัน
รับดาบไป
ได้เลย โอ้เยี่ยมมากมันจะตายด้วยดาบเล่มนี้ และนี่คือดาบอ้าว เฮ้ยดาบหายไปไหนวะ
อยู่กับกูนี่ ยัง
เอาออกเหรอ
ไม่จบเอาออกไหนแล้ว เอากูไปโรงพยาบาล
เฮ้ยไอ้จ้อย
ไปด้วย เฮ้ยฝากไว้ก่อน ไอ้วีรบุรุษกองขยะฉันจะมาเอาคืนเสียพาผมไปโรงพยาบาลไปจ้า ขวางอะไรเลยเสีย
โอ้ยไปเร็ว
โอ้โห
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
ต่อไปนี้ก็ไม่มีใครมาข่มเหงพวกเราอีกแล้ว
ใช่แล้วต่อไปนี้นะพวกเราก็จะเก็บขยะได้อย่างอิสระไม่ต้องจ่ายค่าคุ้มครองใครอีกต่อไป
ไอ้ที่ไหนแล้ว
อ้าว
ต่อไปพวกแกทุกคนจะต้องมาจ่ายค่าขยะกับข้าเพียงผู้เดียว
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็เป็นแบบนี้เพราะข้านี่แหละมาเฟียตัวจริง
การค่าขยะมาปรบมือกับคุณจาตุรงค์โพธาราม ข้าวมันไก่พุทธมณฑลสายสี่ด้วยค่ะ
พยายามยังอ่ะ
และนี่คือแขกรับเชิญในรายการก่อนบ่ายในวันนี้
เป็นอะไรกับลงมกจก
ห่างๆครับห่างๆ
ชื่อเห็นชื่อเหมือนกันนามสกุล
ข้าวมันไก่
สายสี่
สายสี่เคยไป
ครับ
เคยไป
กินข้าวมันไก่
ไปกินน้ำพริก
แล้ววันนี้นะครับความสุขสนุกสนานในรายการก่อนบ่าย Happy Town นะครับของเราก็ได้แขกรับเชิญโดยพี่จตุรงค์
ดีใจที่ได้มาก่อนบ่าย Happy Town มหานครแห่งความสนุก
อันนี้ตั้งใจมาเองหรือว่ามีใครไปบังคับป่ะ
ขอพี่เป็ดบอกว่าโทรมาบอกพี่เป็ดขอออกรายการและขอเป็นเทปแรกแบบรายการใหม่ขอเป็นแขกรับเชิญ
เหรอไปด้วยตัวเอง
พี่เป็ดผมไม่เอาประจำผมไม่ต้องการประจำหรอก
แต่พี่ลงเขาบอกไว้แล้ว
ว่า
ถ้ามาในรายการของพี่เป็ดเชิญยิ้มก่อนบ่ายของเราเนี่ยนะเรื่องเงินเรื่องเล็ก แต่ถ้าไม่ได้จะเป็นเรื่องใหญ่ทันที
ถูก
แต่เขาก็ไม่เอาจริงนะเขาไม่เอาค่าตัวจริง
จริงหรือเปล่า
นี่มาเพราะพวกเราเลย
มาแบบ
อาจารย์
มาแบบสนุกมาหาอาจารย์มาหาพี่โย่งมาหาพี่พวง
และนี่คือก่อนบ่ายในรูปแบบใหม่นะคะ ที่เราจะมีมานำเสนอกับคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมนะคะ เราจะมีความสนุกนะคะ หลากหลายมามอบให้รับรองว่าไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ในก่อนบ่าย Happy Town มา
สนุกได้ทุกวัน นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ